เราเกิดมาในภพชาตินี้ไม่ได้มาเพื่อสวยสุขซึ่งเป็นช่วงเวลาประเดียวประดาวหรือเพียงเพื่อมาชดใช้กรรมที่ได้ทำไว้ในอดีตแต่มีเป้าหมายชัดเจนคือเพื่อสั่งสมบุญบาร,รมีและเพื่อทำพระรนิพพานให้แจง้งจะได้มุ่งไปสู่อายตนะนิพพานความสุข ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเป็นผลที่เกิดจากการกระทําในปัจจุบันและเป็นเหตุปัจจัยจากภพชาติก่อนสิ่งที่เราจะต้องมัน่นทําให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปคือบุญกุศลเพราะเมื่อมีบุญบาร,รมีมากความสุขและความสําเร็จก็มากตามไปด้วยอุปสรรคทั้งหลายที่มีอยู่ก็จะมาลายหายสูญไปเหมือนแสงสว่างที่เกิดขึ้น ยามเข้จใจความมืดให้หมดสิ้นไปการสั่งสมบุญด้วยการเจริญสมาธิภาวนานั้นจะทำให้เราได้ที่พึ่งที่ระลึกอันประเสริฐคือเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในเป็นบุญพิเศษและเป็นทางลัดที่จะนำเราไปสู่อายตนานิพพานอนันเป็นเป้าหมายชีวิตที่สูงสุด ของมวลมนุษยชาติทั้งหลายมีวาระพระบาลีในปัจจุปทานสัญญะเถราประทานความว่าผู้ใดพึงบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นนายกของโลกแม้ยังดำรงพระชนอยู่ก็ดีพึงบูชาพระบรมธาตุแม้ประมาณท่าเมล็ดภรกกาศ ของพระเธจจ้าแม้ปริพาน์แล้วก็ดีเมื่อจิตอเลื่อมสายของผู้นั้นเสมอกันบุญก็มีผลมากเสมอกันคนเราเมื่อดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้หากขาดปัญญาในการดำเนินชีวิตแล้วจะทำให้ดำเนินชีวิตผิดพลาดเมื่อประสบกับความทุกข์พอไม่รู้หนทางที่จะแก้ไข ก็จะหันไปพึ่งสิ่งที่ไม่ใช่สรณะนะไปนับถือผีเจ้าเข้าทรงที่คิดว่าจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกให้ได้แต่ความเป็นจริงแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกให้กับเราได้และยังทำให้เกิดโมหะอีกด้วยส่วนคนที่มีบุญบารมี มีปัญญาที่ได้สั่งสมอบรมมาดีก็จะมองออกว่าที่พึ่งเทระลึกที่แท้จริงคือพระรัตนตรยัยและจะเพิ่มพูนความศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยยิ่งยิ่งขึ้นไปบุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่ย่อมติดตามตัวบุคคลน,นั้นไปทุกภพทุกชาติเวลาจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ไปสู่สุกติภูมิดังเรื่องที่หลวงพ่อจะเล่ฟังในวันนี้นะจ๊ะในครั้งพุทธก,กาลมีพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าพระอังคานิกะภารัทวาจเถระพบชาติในอดีตของท่านเคยเดโอกาสสั่งสมบุญกุศลกับปะสัมมาสมุเจ้ามาหลายพระองค์ด้วยกัน ผนึนกลับที่สาหนึ่งนับถอยหลังไปจักลับนี้เดิมนาาบุญกุศลที่ได้สั่งสมมาอย่างดีแล้วจึงส่งผลนห้ท่านมาบัเกิดในตระกูลที่ล่ำรวยมีโภคะมากและก็นับว่าเป็นบุญของท่านอีกที่ได้เกิดมาตรงองยุคสมัยที่พระสมรมัามมาสมุตเจ้าพระนามวสิกขีไดวบัตรขึ้นในโลกพอดี ครั้นเจริญไว้แล้วมีอยู่วันหนึ่งท่านได้พบเราสัมมาสัมพุทธเจา้าขณะที่กำลังเสด็จบินบาบอยู่เมื่อเห็นแล้วจึงได้ไหว้และก้มลงกราบด้วยความศรัทธาเลื่อมใสอย่างล้นพ้นเดิมหน้ากุาสนผลบุญที่ได้กราบไหว้ด้วยความศรัทธาเลื่อมใสนี้เองเมลาจากโลกไปแล้ว ทำให้ท่านไปบังเกิดในสุกติโลกสวรรค์ในระหว่างยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั้นท่านไม่เคยไปสู่ทุกติเลยจะวนเวียนอยู่แค่สองภพภูมิคือระหว่างภพมนุษย์กับเทวโลกเท่านั้นพอมาถึงพุทธกาลนี้เดิมหน้าบุญกุศลที่ท่านสั่งสมมาอย่างดีแล้วสรงมนให้ท่านมาบังเกิด ในตระกูพลพรามมหาศาลในเมืองอุกทะมีพภคสมบัติมากมายหมู่ญาติพี่น้องได้ตั้งชื่อให้ท่านว่าอังคณิกะภารัตวาชะครั้นเจริญวัยก็ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนศิลปะวิทยาในทางโลกจนสำเร็จแต่เนื่องจากท่านเป็นผู้มีบุญจึงเกิดความเมื่อหน,นายในเพศคารวาต ตั้งการออกบวชเพื่อแสวงหาโมฆะธรรมทั้งั้ๆที่ยังไม่รู้ว่าหนทานสู่ความหลุดพ้นเป็นอย่างไรจึงได้ขออนุญาตมารดาบิดาบมร่ไดรับอนุญาตแล้วท่านก็ออกบวชเป็นปริภายชกทันทีหลังจากบวชแล้วก็เดบประพฤติอมละตะบะคือบำเพ็ญตะบะ ที่จะมาให้ตายจากครูคนหนึ่งแล้วได้เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆอยู่มาวันหนึ่งปริพาชกได้พบกับรลสัมมาสมัมพุทธเจ้าขณะทิพร์ลงกำลังเสด็จบินาบาตอยู่ที่ชนบทแห่งหนึ่งเมื่อได้พบระสัมมาสมัมพุทธเจ้าแล้วก็มังเกิดความเลื่อมใสแต่แสดงความเคารพทันที แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับพระพุทธองค์ต่อมาเมื่อรู้ว่าพระบรมศัตดาประทับอยู่ที่ไหนแล้วพอได้เวลาก็เดินทางไปฟังธรรมจากพระพุทธองค์เมื่อได้ฟังธรรมและรู้วิธีปฏิบัติเพื่อได้บรรลุมรรคผลนิพพานในทางพระพุทธศาสนาแล้วก็ตระหนักดีว่า วิธีการประพฤติปฏิบัติของตนที่ผ่านมานั้นมันผิดวิธีถึงจะบำเพ็ญเพียรยิ่งยวดอย่างไรก็ไม่สามารถทำให้พ้นทุกข์ในวัฏฏะสงสารไปได้จะเข้าถึงความเมนมะได้ต้องเดินทางสายกลางคือมัชฌิม,มาปฏิปทาต้องปฏิบัติตามหลักอริยมรคมีองค์แปดเท่านั้น จึงเลิกวิธีการปฏิบัติที่ผิดพลาดที่ผ่านมาอย่างเด็ดขาดจากนั้นก็สลาเพศปริพาชกขอบวชในพระพุทธศาสนาครั้นบวชแล้วพระอังคานิกะภารัทวาชะก็มุ่งมั่นตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมอย่างต่อเนื่องต่อมาไม่นานก็ได้ดบรรลุธรรมเป็นพระอรหรันต เป็นบุทรสองพิญญาหกสมรความตั้งใจที่ได้ออกบวชเพื่อแสวงหาวุนทางสู่ความหลุดพ้นจากทุกอย่างแท้จริงมีอยู่วันหนึ่งพระเถระตั้งใจจะบำเพ็ญยาตัทธจริยาคือปรารถนาจะอนุเคราะห์หมู่ญาติจึงนําเร ที่จะเดินทางไปโปรดหมูญาติที่บ้านเกิดว่ารุ่งเช้าท่านได้เดินทางไปบ้านเกิดตามลำพังมาไปถึงก็พูดชักชวนให้หมูญาติให้เขามาฟังธรรมแล้วท่านก็แสดงธรรมได้พูดถึงคุณของพระรัตนตรยัยและในสองการรักษาศีลใหมู่ญาติมีความเคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรยัย ละยทุกคนตั้งใจรักษาศีลหลังจากนั้นท่านก็นเดินทางกลับไปพักอยู่ในป่าแห่งหนึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้านกุนทิยะในแคว้นกรุวันหนึ่งพระเถระได้เดินทางไปอุขารามได้กิจธุระบางอย่างจึงได้พบกับพวกพราหมณ์ซึ่งพรามณ์กลุ่มนี้แนดีต ก็เป็นที่รู้จักคุ้นเคยกับท่านในสมัยที่ยังอยู่ร่วมกันในอุตตรประทนิคมเมื่อพวกพราหมณ์เห็นเพศนักบวชของพระเทระแล้วจึงสักถามด้วยความสงสัยว่าท่านพารัทวาชาผู้เจริญท่านเห็นประโยชน์อะไรจึงได้ละทิ้งลัทธิพราหมณ์ที่นับถือมาช้านานแล้วไปนับถือพระพุทธศาสนาเล่า พระเถระได้ชี้แจงเหตุผลให้พวกพราหมณ์ฟังว่าความบริสุทธิ์หลุดพ้นจะหาจากที่ไหนไหนก็ไม่พบจะมีก็จะเพาะในอริยมรรคจะเป็นความรู้ในพระพุทธศาสนาเท่านั้นเมื่อก่อนเราเคยตามหาความบริสุทธิ์โดยจะไม่ได้พินิพิจนนารณาโดยปัญญาแยบคายจนได้ขับไปบูชาไฟอยู่ในป่า เมื่อไม่รู้จักขนทางแห่งความบริสุทธิ์จึงบำเพ็ญอมระตบะแต่บัดนี้เรารู้หนทางแล้วมาบกคามจะฟังเหตุผลของพระเถระแล้วก็เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของท่านเพราะต่างก็เป็นผู้สแสวงหาทางบนทุกเหมือนกันครั้นตรองตามดูก็เกิดดวงมัญญาเห็นตามว่าความสะอาดบริสุทธิ์ จะหาได้ก็จะพาะในคำสอนของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าเท่าน,นั้นผู้ปรึกษาหารือกันแล้วจึงตัดสินใจละทิ้งความเชื่อเดิมและหันมานับถือพระพุทธศาสนาได้ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตเราจะเห็นได้ว่าใครก็ตามจะมีความศรัทธาเรื่อมใสในพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ผู้สูงสุดกว่าบุคคลใดในพบสามจะไปหาใครมาเปรียบเทียบกับพุทธองค์ไม่ได้อีกแล้วพราะพรงทรงถึงพร้อมโดยดีสุดของทุกสิ่งสมญยอนุภาพไม่มีประมาณและมีพระคุณนั้นจะนับจะประมาณไม่ได้ฉะนั้นบุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่ย่อม,มันเกิดขึ้นกับบุคคลนั้น ความเลื่อมใสในฐานะที่น่าเลื่อมใสนี่แหละจะทำให้ชีวิตของผู้นั้นไม่มีวันตกต่ำเลยจะประสบแต่วความสุขและความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งในภพชาติปัจจุบันและในภพชาติต่อ,ตอ,ตอไปทุกภพทุกชาติกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมและที่สำคัญเมื่อเราเกิดมาแล้ว ต้องรู้จักเลือกสรรเอาแต่สิ่งที่เป็นสาระมาใส่ตัวหากรู้ว่าสิ่งไหนไม่ดีก็ให้หักดิบตัดใจเลือกอจากสิ่งเหล่านั้นเสียอย่าให้ทิฏฐิมานะมาบทบางการได้บรรลุมรรคผลนิพพานต้องไม่ตามใจกิเลสไม่ตามใจตนเองให้เห็นกับความถูกต้องมากกว่าถูกใจ ไม่จะต้องใช้ความอดทนหรือลำบากยากเข็นเพียงใดก็ต้องสู้ต้องสู้จนกว่าจะชนะแล้วเราจะเป็นผู้สมบูรณ์พร้อมทั้งกายวาจาใจและได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับอนุชนรุ่นหลังที่จะตามมาสร้างบารมีในโลกมนุษย์กับเราอีกมากมายกันนะจ๊ะในที่สุดนี้ หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจระพุทธศาสนามีมหาสมบัติจกักรพรรดิสมบัติอเศจจัน์ทันใช้ ร้างบารมีในปัจจุบันในชาตินี้บังเกิดขึ้นให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลกให้ครอบครัวอยู่เย็นเปม็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้กข่าวถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่าน

อากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลาเราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกันมองดูตะว,วันก็ดวงเดียวกันและอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา